พร้อมจะตีแบตแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้จะมาเล่นเป็นรับบทคนขนน้ำนะครับแล้วก็เชียร์ข้างสนาม
นะครับ ทุกคนคุณมีอะไรจะบอก อันเนี้ยคือคุณกำลังจดศัพท์ที่อ่านเราไม่รู้เรื่อง ตอนนี้จดจะหมดละแปลว่าอะไร ไม่รู้สักอัน โอ้ยงงทุกอันเลยอะคุณไม่รู้จักสักอันเลย แล้วก็ถ้านับเวลานะตอนนี้ก็คืออีก 1 วันกับ 10 ชั่วโมงจะสอบแล้วครับ แล้วดูเพิ่งจดถึงตัว A จริงๆมันมี A ถึง Z ที่นั่นคือตัว A ผมครับ
ก็นี่เราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ
มองไม่เห็นหน้าเลย
เฮ้ยขอโทษว่ะโทษที่กูขาวไม่พอ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาเตะบอลนะครับโชว์ให้เด็กมันดูวันนี้เราจะมาเล่นบาสครับทุกคนนี่ โอ้โหสนามยังร้อนนะทุกคนเฮ้ยไปตีแบดดีกว่าทุกคนนู่น
น้ำมันเล่มาพี่
อ๋อเหรอโทษโทษโทษ
พี่เล่นเป็นมั้ย
คือพี่อะเล่นครั้งสุดท้ายคือประมาณม.5 เล่นบาสอะตัว ไม่เคยเล่นด้วย
เหนื่อยมาไหม ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากเฮ้ย
พวกเรานะครับอยู่กันเกือบจะครบนะครับผม
ส่วนที่เหลือกำลัง on the way อยู่นะครับผมกรเนี่ยอยากเล่นมาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสสักที
ก่อนจะเล่นกีฬาทุกอย่างนะครับเราก็ต้องมีการ warm up ใช่ไหมครับพี่กัน
ใช่ครับผมยืดเส้นยืดสายร่างกายให้พร้อมก่อนเพราะว่ากีฬาบาสเป็นกีฬาที่ใช้ร่างกายทั้งตัวเลย
ตื่นเต้นจังเลย
ได้ครับผมทีม The BROTHERs นะครับวันนี้ประกอบไปด้วย 2 คนนะครับผม
On the way ครับ on the way
อีกแป๊บเดียวได้เล่น
เมื่อกี้เราเตรียมอีกแบบ
อ๋อเหรอ อีกแป๊บเดียวถึงเหรอ
แป๊บเดียวออกจากบ้าน พี่สอนวิธีแบบข้อมือเวลาชูหน่อย
มือเวลาชูนะ ไม่เป็น บาสไม่ใช่แบบไม่ใช่ทางเลย
ตัดภาพไปเมื่อกี้
ไม่อันนี้คือมันมาจากตอนเด็กไงตอนเด็กพี่เล่นคนเดียวคือเดาะลูกบาสเดินเดาะเดาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคืออย่างนี้เลย
ก็คือที่บ้านจะมีแป้นอยู่
ไม่มีด้วย ก็เดินในบ้านเลยวันไหนไม่มีก็ทำมืออย่างเงี้ยอย่าไปทำนะหนูๆมันเหงาหาเพื่อน
เหลือพี่ Bank พี่ฟุ๊ก พี่ Jonah
ไม่พี่ Bank ก็ฟุกอะ
พี่ว่าใครอะ
แทงพี่ Bank ก่อนนี่
แต่พี่ฟุ๊กก็เคย
เออพี่ฟุกคนนี้ก็ top form มาตอนรายการอะ
พี่ฟุ๊ก
ก็ทายถูกใช่ไหมครับ
เก่งเก่งมากสุดยอดเลย
ไม่ใช่ทายถูกแล้วคนที่มาสายที่สุดอ่ะเขาก็ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าเขามา
ต้องทำให้เรา
ดีไหมทุกคน
หนึ่งคำสั่งนะ
burpee อย่างเงี้ย
ตายพี่
burpee เท่าไหร่ดีอ่ะ
สายกี่นาทีก็จำนวนครั้ง
โอ้นี่ก็สายไป4 นาทีแล้วนะ
ไม่เท่าไหร่หรอกพี่
ตอนนี้ครับ mark ไว้ที่เรานัดกัน4โมง4โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา4โมง34นาทีแล้ว34นาทีเพราะฉะนั้นตอนนี้เพิ่นมาสาย10โดนไปแล้ว4ครั้งนะครับผมดูว่าที่เหลือจะโดนไปทั้งหมดกี่ครั้งครับผม มีคนเหนื่อยแน่นอน
Ice on my neck, that's incoming. I'm a pretty boy, I'm stunning.
สงสัยใช่ไหมผมคือใคร สมาชิกใหม่ The BROTHERs นั่นเองครับ ผม Jonah ครับทุกคน
I might pull up flexing on these niggas like a rope.
ทุกคนอาจจะไม่ recognize เพราะผมสั้นเนี่ยแหละ แต่ว่าเราก็มาดู reaction ทุกคนกันเถอะ ตามมา เราจะเปลี่ยนชุดก่อน เราเปลี่ยนเพราะเราจะไปเล่นบาสครับ เราจะไปเล่นบาสกับ PROXIE และ The BROTHERs ครับ <laughs> นอกจากที่เราจะมาเล่นบาสกับ PROXIE ในวันนี้นะครับ ผมก็ยังเตรียมเซอร์ไพรส์กับคนอื่นๆเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือผมทรงใหม่ของ Jonah คิดว่าทุกคนก็คงงงๆหน่อย เพราะว่าไม่เคยมีใครเห็น Jonah แบบผมสั้นเลยครับ รวมถึง Jonah ด้วยไม่เคยเห็นครับ เกิดมาก็ผมยาวเลย เราเข้าไปดูกันเถอะ ก็สวัสดีครับ
ว้าว
พี่ Kim สวัสดีครับโอ้ร้อนมากเลยครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่นัทปิดเทอมใหญ่หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ใครครับ อันนี้โชกุนเหรอ โชกุนสวัสดีเฮ้ย เฮ้ย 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 อะไรครับ
เฮ้ย
วันนี้ Jonah ไม่ว่างเขาเรียกน้องชายมา
อ๋อ น้องชายพี่ Jonah ชื่ออะไรครับ
โจนี่ โจนี่ครับ
โจนี่
เอาแล้วสมาชิก The BROTHERs ไปไหนหมด แล้วที่เหลือเป็น PROXIE หมดเลย เราโดนลุมเละแน่ แน่นอนครับ Otto เขาเก่งอยู่แล้ว Otto จะแบกทีมนี้
ผมเล่นไม่เป็น
มาทายว่าพี่ Bank หรือฟลุ๊คใครจะมาสายกว่ากัน
สวัสดีครับ โอ้ อาบน้ำมาเหรอครับ ผมว่าพี่ฟลุ๊คน่าจะมาสายกว่าพี่
ตอนนี้มันมีสี่ตอนแรกผมนึกว่าพี่แน็กชาลีฮะปิดเทอมใหญ่หัวใจบาวุ่น
Bank
ไม่นึกว่าใครที่ไหนมา เพราะว่าเคยมีรอบหนึ่งที่
ไหวปะ
Final Stage แล้ว
เราไหวหรือเปล่า
<laughs> มีรอบหนึ่งที่ Final
เอาลองฟูก่อนก็ได้ครับ ถ้าเหนื่อยค่อย
มีรอบหนึ่งที่ Final Stage แล้วที่คุยกับเขาเรียกว่าสไตลิสต์ครับ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนลุคพี่ Jonah แบบผมสั้นหน่อย พี่ Jonah ไม่ยอมเลย ไม่ได้อะไม่ได้อะ แล้วเนี่ย อะไรอะตกใจเลยอะ แล้วหล่อเลยครับหล่อเลยครับ
แปลกตาครับ แปลกใจด้วย
4-12เราได้4
รองเท้ามันลื่นอ่ะ
ไม่ครับเดี๋ยวจะมีคนแบกส่งขึ้นมาสายที่สุดเขาจะแบกเราเองครับดูจากวงแขนเขาดูแต่งตัวน่ารักน่ารักนี่ครับกับอีกคนนึง พวกอยู่ไหนที่อุดรร้อยเอ็ดเหรอนักบอลศิษย์ร้อยเอ็ดเจ้าเก้าอันนี้คือสมาชิกคนใหม่ฮะดูจากลีลาการเลี้ยงบาสแล้วคิดว่าไม่เป็นรองใครแน่นอน
ผมไม่ใช่สายกีฬาแต่ผมมาสายแน่
นี่ดูเจาะเจาะเจาะไอ้โอ้โหเจาะเป็นลูกบอลเลยนะครับ
แบกหมายถึงแบกเพื่อนๆที่เป็นลม
น่าถนัดเลยนะทุกบอก
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าของจริงเป็นยังไงคือตัวเก่งเขาเก็บไว้ลงทีหลังฮะ
ลุงครับลุงครับทำร้ายผม เจ็บหัวเจ็บเข่าพื้นมันลื่นครับอ้าวแน่นอนผมอะคนที่10คนที่7
สรุปคะแนนครับห่างกันแค่คูณ2เท่านั้นครับผม11-22ครับผม
ครับทุกคน
อุ้ยทีมเราได้22เลยเหรอ
ไม่มีใครเล่นกับเราเลย
ครับผมเป็นผู้เล่นครับอ๋อ ไม่มี เอ้า อันนี้คือจ้างมาครับผมจ้างด้วยไอติม2แท่งครับจริงครับนี่ครับซื้อแล้ว
ยัง
ก็สนุกดีครับเหนื่อยมากครับทั้งที่ผมเล่นไปแค่เขาเรียกว่า quarter ใช่เล่นไป quarter เดียวครับก็เหนื่อยมากครับไม่เคยเล่นบาสครับแล้วก็จะไม่เล่นอีกแล้วครับเล่น
ไม่เป็นครับเป็นกรรมการครับมีนกหวีดอยู่
แต่วันนี้ขอโทษนะครับที่มาสายครับพอดีว่ารถติดมากครับ ไปดีกว่า
ใช่ครับ
เสื้อสายอีกเหรอ
Yeah ผมทำทั้งสองอย่างเลยครับก็ถ่ายรูปแล้วเป็นกรรมการเนี่ยต้องกดแต้ม มานกหวีดนะครับ น้องกรณ์ พี่กรณ์
เดี๋ยวมีต่อยมวยต่อใช่ไหมครับ เสร็จจากนี้เสร็จก็คือแยกย้ายแหละครับสองคนนี้ไม่กล้าทำอะไรผมหรอกเชื่อผมดิ <laughs> มันเตรียมไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยใครมาสายสุดนะ
ผมไหมครับผม
คุยกันไหมว่า ไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมไม่ได้มาสาย
อะไร
พุ่งมากี่โมงแล้วครับ
4:45
45
ขอโทษนะครับ
ใช่เหรอ
พี่มาพร้อมผมไม่ใช่เหรอ
มาก่อน มันมีบทลงโทษแล้วครับโต้จะต้อง burpee ครับผมตามจำนวนนาทีที่คุณมาสาย
โอ้โห
ก็เรานัดกัน4:30นะครับปุ๊บมา5 โมงนะครับไป burpee 30 รอบครับไปครับ เออจริง
11-22 นะครับผม
สูสีสูสีเรียกผม The Brother ครับ
นี่ขนาดยืนเฉยๆนะครับเนี่ยยังนำขนาดนี้เลย
เออนี่ขนาดยืนเฉยยังนำขนาดนี้
ไม่เขามาครึ่งหลังไง
อ๋อเขามาครึ่งหลังเลยเขามาสายเลยโอ้
ไม่ได้มาสาย
ทำไมมีฟ้องอ่ะ
มาสายอยู่โน่น
ยอมรับไปดิ
จบแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับ บ๊ายบายฝากช่อง
ช่องอะไรชื่อช่องอะไร
The BROTHERs ครับฝากติดตามช่อง The BROTHERs ใน YouTube ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์
Subscribe ด้วย
ที่สำคัญก็คือ Subscribe ต่อให้คุณชอบหรือไม่ชอบ Subscribe ดีกว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น บ๊ายบาย
เอาละครับก็จากบทลงโทษวันนั้นนะครับผมแต่ต้องทำอะไรครับผมวันนี้
burpee ด้วยพี่
ผมหน้าคนมาสาย Damn
เอาเท่าไหร่ครับ10แล้ว
อาจารย์จะทำร้อยเลยเหรอนะครับโต้นะแม่โต้
เล่นไปก็เหนื่อย
11 9 ที 9 ที 9 ที รู้สึกว่าคุ้มค่าการมาสายครั้งนี้
เดี๋ยวนึง รู้สึกคุ้มค่ามากครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
หมายถึงจะไม่มาสาย
จะไม่ใช่ครับ คิดไม่ทันแล้วตอนนี้ บ๊ายบาย
ครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย